ไม่ต้องไฟแรงมากนะครับ ถ้าไฟแรงมากมันจะทำให้เครปไม่กรอบ และตรงกลางก็จะไม่สุก
โอ้มือสั่น
มือเมียสั่นเลย
บ่แม่นมัน
มันหิวเข่า
เหนื่อย มันเหนื่อย
อันนี้สองแผ่นแล้วนะ ใช้ไฟเท่าไหร่ถ่ายไฟหน่อยนิด ประมาณนั้นแหละ
ประมาณหัวหัวไม่ขีดเนาะ
ประมาณหัวเม็ดถั่วนี่แหละเออ ถ้าใช้ไฟแรงมากมันจะหมุนแป้งไม่สวย แล้วมันก็จะ ตรงกลางจะไม่สุก เห็นยัง
ครับ
อยากจะไลฟ์สดนะเนี่ยแต่กลัวมีคนดู อ่ะ ก็คอยไปเรื่อยๆก่อน สวัสดีครับ
นี่นี่นี่ กล้องอยู่ตรงนี้
กล้องอยู่ตรงนี้เหรอ
ครับสองที่รูครับ ตาจะได้ไม่เอียง
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ <laughs> อ่านะครับ นี่เมนูนี้ เราจะทำให้ดูว่า แป้งจะสุก เสมอกัน จะไม่จะไม่ด่าง เพราะเคยมี เคยมีน้องคนหนึ่งเขาถามมาว่า ทำไมตรงกลาง ก้นก้นเครปเขาทำไมมันไม่สุก สาเหตุเกิดจากอะไร คือว่านอกจากจะเตามันแล้วเนี่ยมันก็ไฟก็มีส่วนนะ ถ้าไฟมันแรงมากมันก็ พอเราลงเราลงแป้งไฟมันก็จะสะดุ้งขึ้นมา เราลงแป้งมันจะดังจู้จู้มันสะดุ้งขึ้นมานั่นแหละ เมนูนี้ช็อกโกแลตกล้วยหอมนะ เรา พอแป้งมัน หมาดๆหน่อยแล้วก็ลง ลงแยมได้
แป้งหมาดๆแป้งแห้งอะหน้าแป้งแห้ง
ใช่คือไม่ไม่ใช่ว่าลงแป้งแล้วเราเอาขึ้นเอา ใส่ไส้เลยมัน จะไม่ค่อยสวย อ่ะใส่ประมาณนี้ก็พอ อันนี้ร้านผมนะแต่ร้านไหนอยากใส่เยอะก็ไม่เป็นไรไม่ผิด เอาละ เอาปล่อยไป อ่ะ ไอ้ทีนี้ปัญหามันจะมีอยู่ว่า คือบางคนเขาก็ถามมาอีกนะ ว่าทำไม ทำไมไฟมันข้างหนึ่งสุกข้างหนึ่งฝั่งข้างหนึ่งแรงข้างหนึ่งไม่แรงเนี่ยเออประมาณว่าเคฟทำไมข้างหนึ่งสุกอีกฝั่งหนึ่งทำไมยังไม่ค่อยสุกอะไรเงี้ย มันเป็นเพราะฐานเตามันไม่เสมอกันขามันเนี่ย เราแก้ปัญหาได้คือว่าเราลองเราหนุนเอา ถ้าไฟมันไม่มาเราก็ใส่ไส้ฝั่งที่มันสุกก่อน เนี่ยเหมือนผมเนี่ยสองใบเนี่ย คือว่าฝั่งนี้ไฟจะไม่ค่อยมี เราก็จะใส่ไส้ไว้ทางนี้
ฝั่งบน ฝั่งบนจะจะอ่อน
เราก็จะใส่ไส้ไว้ทาง ฝั่งทางที่มันสุกก่อน ไม่ต้องรีบ ทำเคฟต้องใจเย็นๆ เห็นไหมป้าเฉยครับ ป้าเฉยแกดังไงเพราะแกใจเย็นนี่แหละ เคฟแกกรอบเพราะแกไม่รีบไง ทำไปเรื่อยๆ ใส่กล้วยนะทีนี้
ถ้าลูกค้ารีบก็ก็บอกให้ไปซื้อของอย่างอื่นปะ
ใช่ถ้าลูกค้ารีบก็บอกว่าไปสั่งไว้ก่อนแล้วซื้อของอย่างอื่นก่อน นี่เตาเบอร์สิบสี่นะครับ อ่าดูแป้งเริ่มจะสุกแล้วเราก็จะ ใส่ซอสแล้วทีนี้เอานมใส่
อ่ะใส่นม
ไส้หวานเนี่ยลูกค้ามาละ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ กำลัง จะใส่กล้วย เราก็ใส่ซอสหน่อยเพื่อความสวยงาม กล้วย กล้วยหอมนี่ใส่กันสดๆเลย ร้านผมเน้นเอาเยอะ ความสวยงามไม่เท่าไหร่ ลูกค้าผมเข้าใจ นี่นะครับ
อันนั้นเหลืองเหรอไอ้
ทีนี้เดี๋ยวเราปิดไฟ
ไม่ได้ใส่อะไร
แกะขึ้นมา เดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นไหม ทางนี้มัน ไฟมันอยู่ทางนี้แล้วก็หมุนเอา ครับ พับให้ใหญ่ เห็นไหม แต่ขั้นตอนการพับจะไวเลยนะ เพราะเป็นขั้นตอนสุดท้ายพับเช้าจะ
พับช้ามันจะ พับช้ามันจะแข็งก็มันจะกรอบ
จะกรอบ อ่ะ ไป ด้วยทีนี้
แป้งกระสุก กำลังดีกำลังดี
ขึ้นมาเลย เนี่ย มันก็จะผิวมันก็จะเนียนผิวแป้งก็จะเนียนสวย มันแผลบเลยแหละ พับนี่ไม่ต้องปิดไฟก็ได้นะเอรีไฟไว้ แต่แต่ต้องพับให้ไว เห็นไหม เห็นไหม
เคเคเห็นแล้ว
แล้วก็ตั้งไว้ แล้วก็พัดให้มันเย็นหน่อยนึง เดี๋ยวปิดไฟก่อนเดี๋ยวปิดไฟแก๊สเออ อาจับดูกรอบไหม
บัว จับเป็นหยังนะมันสิแตกของเพิ่น
อ่ะเห็นไหมให้ลูกค้าดูหน่อยให้ให้เขาดูเนี่ยกรอบเห็นไหม
อ่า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 ค่ะใส่ถุงใส่ถุง
พอละ แค่นี้นะบ๊ายบาย